สวัสดีครับ เช้านี้ตื่นขึ้นมานะครับ ก็ก๊อกนิวก็มองมาที่หลังบ้านนะครับ เห็นดอกไม้สีขาวเนี่ยครับ บานแล้วนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าดอกแก้วมังกรนะครับ ซึ่งบานแล้วเนี่ยก็จะสวยมากนะครับ แต่ว่าจะบานอยู่แค่แป๊บเดียวแค่นั้นนะครับเนี่ยพอ ดวงอาทิตย์ขึ้นมานะครับ ไม่นานนะครับ มันก็จะเหี่ยวแล้วครับ อันนี้ถ้าเราจะดูดอกแก้วมังกรเนี่ยเราต้องรีบมาดูตั้งแต่ตอนเช้าแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้นี่ก็ยังบานขึ้นมาไม่เยอะนะครับ อันนี้อยู่หลังบ้านนะครับ นี่เราให้ดู ความงามของดอก แก้วมังกรกันแบบชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ ดอกสีขาวข้างในก็จะมีเกสรนะครับ นะครับ อีกหน่อยนะครับ ก็จะมีผึ้งนะครับ มาตอมเยอะมากนะครับสายๆเห็นไหมครับ เริ่ม ผึ้งก็จะเริ่มมานะครับ เห็นไหมครับ อยู่ข้างในนะตัวหนึ่งนะครับ มาผสมเกสรนะครับ นี่ปีนี้ฝน ที่บ้านก็ก๊อกนิวเองก็ฝนน้อยครับ ก็เลยทำให้ แก้วมังกร ติดดอก ไม่พร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ สวยงามมากเลยครับ อยู่ตรงนั้นอีกนะครับ ดอก นี่เลย นี่ครับ นี่ครับ ดอกแก้วมังกรนะครับสวยๆนะครับ ดอกนู้นติดดินเลย นะครับ มันลากดินเลยครับ ดอกนี้เห็นไหมครับ ติดดินเลย นี่แหละครับ คือดอกแก้วมังกรที่อยู่หลังบ้าน ของ ก๊อกก๊อกนิวนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นชุดแรกนะครับของ อ๋อไม่ใช่ชุดที่สองนะครับ ไม่ใช่ชุดแรกครับ ชุดที่สองครับ ที่สวนนะครับ ชุดแรกนี่จะอยู่หน้าบ้านนะครับ บานไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ ชุดแรกนี่จะอยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ชุดที่สองนะครับ ที่ดอกแก้วมังกรบาน นะครับ นี่ครับ อันนี้ดอกเล็กยังไม่บานนะครับ นี่ครับ อีกหนึ่งดอก นี่ครับ นี่แหละครับคือดอกแก้วมังกรนะครับ สวยงามนะครับสีขาวนะครับ สีขาวบริสุทธิ์เลย แล้วก็ รอบๆดอกนี้ก็จะมีเนี่ยครับเขาเรียกอะไรไม่รู้กลีบเล็กๆนะครับด้านในก็จะมีเกสรนะครับเยอะมากนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ทีนี้ก็จะพามาดูแก้วมังกรชุดแรกนะครับอันนี้ บานไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ที่บานไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเห็นไหมติดผลแล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้บานไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้อยู่หน้าบ้านนะครับอันนี้คือแก้วมังกร แล้วก็ปลูกเสริมไว้ที่รั้วบ้านนี่แหละนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ อันนี้คือ เมื่อบานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เริ่มเป็น ผลแล้วติดผลแล้วนะครับ ส่วนอันนี้บานขึ้นมาวันนี้ครับ นะครับ มันจะบานแค่แป๊บเดียวแค่นั้นนะครับเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแล้วครับ แก้วมังกรไม่ได้บานนานนะครับ อันนี้แหละครับคือแก้วมังกรอันนี้เป็นแก้วมังกรที่อยู่ที่ บ้านของก๊อกก๊อกนิวนะครับ แต่ที่สวนนี่ยังไม่ได้ไปดูนะครับวันนี้ยังไม่ได้เข้าสวนนะครับ